สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่เกมเจ็ดบาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันจันทร์แบบนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นข้อมูล Update แล้วก็ปิดปรับปรุงนะครับ ประจำสัปดาห์เพื่อนๆ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ มาถึงแล้วครับ กับ Holy War Festival ฉลองครบรอบ สาม ปี เซิร์ฟ Global นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูล Update ของวันนี้กันเลยดีกว่า ว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะสำหรับข้อมูลแรกสุดเลยที่ทุกคนต้องรู้ไว้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับรอบนี้เนี่ยปิดถึง สาม ชั่วโมงเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา แปดโมงเพื่อป้องกันข้อมูลของเพื่อนๆด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอันกันเลยนะครับอย่างแรกอัศวินคนใหม่ครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยตัวละครที่มาเนี่ยก็คือสี่จตุรเทพเผ่านางฟ้ามาเอลแห่งดวงอาทิตย์นะครับก็สำหรับความสามารถมาเอลนะครับผมทำคลิปพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะก็คลิปนี้ผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่าข้อมูล Update รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคต่อมาคอนเทนต์ใหม่ครับจะมีการเปิดเนื้อเรื่องหลักบทที่ ยี่สิบหก นะครับใครที่ดองเนื้อเรื่องไว้อยู่นะครับก็ไปเคลียร์กันได้แล้วนะเพราะว่าบทนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถรับการ์ด artifact เป็นของรางวัลของการเคลียร์บทด้วยนะและต่อมาครับตัวละครมาใหม่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ของเกมเซบาเนี่ยก็คือ costume เพื่อนๆ costume อัศวินคนใหม่ยกมาถึง สาม เซตนะครับสำหรับชุดมาเอลสามชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นชุดถาวรเพื่อนๆมันจะเปิดขายก่อนนะครับสองสัปดาห์แรกแบบเติมเงินใครที่อยากจะได้ชุด costume บวกกับเพชรราคาพิเศษนะครับก็สามารถซื้อได้ในสองอาทิตย์แรกนะส่วนใครที่อยากจะซื้อแยกนะครับก็ต้องรอหลังวันที่ สิบสี่ เดือนสามนะครับตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปจะสามารถซื้อแบบแยกชิ้นได้นะครับ โอเคก็ชุดมาเอลนะครับทั้งสามชุดนะครับ stat ก็จะตามนี้เลยนะครับต่อมาร้านค้าเหรียญ Festival นะครับก็จะอยู่ หนึ่ง เดือนเลยเพื่อนๆตั้งแต่หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟพรุ่งนี้นะครับไปจนถึงเดือนสี่วันที่สี่เลยครับซึ่งตัวละครที่สามารถแลกได้ในรอบนี้นะครับ line up ก็จะตามนี้เลยสำหรับหกตัวแรกเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าหกตัวนี้เนี่ยเขาเริ่มเอาวนมาแจกเรื่อยๆแล้วนะครับส่วนตัวละครที่น่าสนใจนะครับก็จะมีตั้งแต่ Gowther Fest ลงมาเลยครับ King Harley Quinn นะครับราชินี diane merlin Fest นะครับเอ่อดัตตินเป็ดเวนเมกตัวหนึ่งแล้วกัน นัตตินเป็ดนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีเซลดิสเฟสนะครับที่ยังน่าสนใจอยู่มาร์กาเร็ตนะครับ ตอนนี้เนี่ย meta เผ่านางฟ้ามาเพื่อนๆมาร์กาเร็ตถือว่า comeback เลยก็ว่าได้นะสำหรับ patch นี้นะครับ แล้วก็จะมีคิวแซกกับเอทรอซาเฟสนะครับ และกิจกรรมครบรอบ สาม ปีของ เซิร์ฟ Global นะครับ แน่นอนว่ามีเซตการ์ด Artifact ใหม่ด้วยเพื่อนๆสำหรับช่องทางการรับการ์ด Artifact ใหม่นี้นะครับ จะได้จากกิจกรรมที่ Update มาในรอบนี้ทั้ง ห้า ใบเลยนะครับ ซึ่งความสามารถของเซตนี้ก็คือจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องทั้งหมด N เปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าที่อยู่ในสนามรบ หนึ่ง คนได้จำกัดทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ stat เริ่มต้นนะครับ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพถึงเลเวลห้า มันก็จะได้เป็น สามเปอร์เซ็นต์นะสำหรับเซต Artifact ใหม่อันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างน่าสนใจเพื่อนๆ เพราะเงื่อนไขของมันเนี่ย มัน fix เผ่าพันธุ์ก็จริงนะครับ แต่ buff ที่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเผ่านางฟ้านะ คือถ้าเพื่อนๆลองสังเกตเซต Artifact เซตอื่นนะครับ มันจะ fix เลยว่าตัวละครที่ได้รับผลพิเศษเนี่ย ก็จะเป็นเผ่าเดียวกับเงื่อนไขเลยครับ เพราะฉะนั้นเซตนี้นะครับ บอกเลยว่าควรจะแลกไว้ให้ครบนะ ใช้ไม่ใช้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าความสามารถเนี่ยมันถือว่าดีเลยครับ แล้วก็ต่อมาเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใหม่ถึง สอง อย่างนะครับ จะมีเป็นเฟรย่ากับโมโนร่างใหม่นะครับ ก็สำหรับเอฟเฟกต์ของเฟรย่านะครับ จะเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ไว้ใช้ลงสัตว์อสูรนิดฮอกโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะสามารถถอนตั้งท่าของศัตรูได้ ถ้าเฟย่าใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่ม stat ทั้งหมดของอัศวินพวกพ้อง สี่เปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่สร้าง damage จากการใช้ skill ของตนเอง สูงสุดทั้งหมด ห้า ครั้ง หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เท่านั้นยังไม่หมดครับ มันยังมีผลพิเศษทำให้เฟย่าเนี่ยเป็นเผ่านางฟ้าด้วยนะครับ และหากอัศวินพวกพ้องทั้งหมดที่เข้าร่วมเป็นเผ่านางฟ้า จะสามารถเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเองได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้า หนึ่ง คนด้วยครับ วัตถุศักดิ์สิทธิ์อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะ อาจจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มนีท็อกได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ส่วนของน้องโมโนนะครับ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับอัตลักษณ์เจ็ดหายนะนะ ซึ่งสามารถเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องเจ็ดหายนะ สร้างจาก skill โจมตีหมู่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องเจ็ดหายนะที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คนได้นะครับ ก็ในโหมดปกตินะครับ สูงสุดจะได้ buff skill โจมตีหมู่ทั้งทีมอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่เจ็ดหายนะทั้งทีมนะ แล้วก็ถ้ามันมีกฎพิเศษที่เข้าร่วม สี่ คนได้เนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ นอกจากนี้นะครับ patch นี้เนี่ยยังสามารถสลักอุปกรณ์ของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไวโยได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มฉายาที่เกี่ยวข้องกับเขาวงกตใต้ดินถึง แปด อย่างเลยครับ ส่วนสงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับ เมื่อ reset กลุ่มอัศวินครั้งถัดไปนะครับ เคลลากเนี่ยก็จะถูกปรับเป็นนอก season นะครับ แล้วก็สัตว์อสูรอาคุมุนะครับ จะเปิดให้เราสู้แทนนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า เดือน สาม นะครับ หรือว่าอาทิตย์หน้านะ โอเค ต่อมานะครับ แพ็กเกจใหม่ครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจเพชร พร้อมตั๋ว Gacha ตู้ Fest ตู้ใหม่นะ อันนี้เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเอารูปมาผิดนะครับ มันเป็นตู้เก่า King Valentine อยู่เลย จริงๆ มันต้องเป็นตั๋วมาเอลแล้วนะครับ ก็สำหรับแพ็คเพชรพร้อมตั๋ว Gacha นะครับ เขาบอกว่าจะมีการ reset จำนวนครั้งการซื้อให้ด้วยนะครับ ระหว่างการเปลี่ยนปรุงในวันที่ เจ็ด เดือน สาม นะครับ หรือว่า วันที่ เจ็ด เดือน สาม ใช่ไหมอาทิตย์หน้านะเพื่อนๆ ส่วนแพ็กเกจอื่นๆนะครับที่มาขายเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ เอาจริงแพ็คที่ผมว่าคุ้มค่าที่สุดนะในการซื้อเนี่ยก็คือแพ็คเพชรเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแพ็กเกจถุงนำโชคครบ สาม ปี เจ็ด บาทนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ ส่วนใครที่ขาดอะไรนะครับ ก็ลองมาซื้อแพ็คแยกได้นะครับ เพราะมันเป็นกิจกรรม Fest นะครับ แพ็คแยกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเสริมพลัง costume plus effect เพิ่มเติมอุปกรณ์นะครับ ก็มีนะนี่ทั่งนะครับกับคอนไบเซลนะ ถ้าใครต้องการจัดเต็มนะครับ แล้วก็เขามีเวอร์ชั่นแบบประหยัดให้ด้วยนะ แพ็กเกจสามสัตว์อสูรราคาพิเศษก็มีนะครับ ก็สำหรับแพ็คนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะ เพราะว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยผมเชื่อว่าสัตว์อสูรสามตัวแรกน่าจะฟาร์มกันได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอย่างที่สองครับแพ็กเกจที่จำหน่ายแบบถาวรนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้เขาคือ มาขายถาวรแล้วเหรอ อันนี้ถือว่าเด็ดมากเลยนะ จะเป็นแพ็กเกจสร้อยวิวัฒน์ต่อเนื่องรายสัปดาห์นะครับ ก็สำหรับใครที่สร้อยไม่พอนะ ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับกับแพ็คนี้นะ โอเค อันนี้เนี่ยผมจัดเพิ่มแน่นะครับ และที่เด็ดที่สุดครับ นี่เลยแพ็กเกจนินท็อกสมบูรณ์นะครับ แพ็คนี้ผมบอกเลยคุ้มค่ามาก ผมก็จัดแน่นอนนะแพ็คนี้นะ จะได้ฟาร์มของเอาไปปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ตัวอื่นนะครับ ที่ต้องใช้วัตถุดิบจากนินท็อกได้ด้วยนะ ส่วนหัวข้อต่อมานะครับ การ Update ระบบจะมีการขยาย rank ผู้เล่นนะครับจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยสิบ ด้วยนะครับ ซึ่งนอกจาก Level ไอ ดี ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ มันยังเพิ่มค่าพลังสูงสุดของพลังงาน และจำนวนเพื่อนก็จะเพิ่มให้เราอีกอย่างละ ห้า ด้วยนะ ไอการขยาย rank ผู้เล่นเนี่ยผมบอกเลยว่า <laughs> ต่อไปเนี่ยไม่แน่มันอาจจะมีปลดเลเวลหนึ่งร้อยสิบมานะครับ แต่ว่าเขายังไม่เอาเข้ามาทีเดียวนะ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงฟังก์ชันสลักอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเขาจะปรับให้เราสามารถสลักแล้วก็ถอนสลักนะครับ ได้ในหน้าจอติดตั้งอุปกรณ์ของอัศวินแต่ละคนเลยนะครับ เออ อันนี้สะดวกดีนะ คือเราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งคุยกับ merlin แล้วก็เลือกตัวละครเลือกอุปกรณ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมาเพิ่มฟังก์ชันเช็คเหรียญในร้านค้าเหรียญนะครับ เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจ <laughs> คือปกติอะถ้าเพื่อนๆสังเกตเวลาที่ผมเปิด Gacha เสร็จใช่ป่ะ เวลาผมต้องไปเช็คเหรียญอะผมต้องลองกดแลกของหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็มานั่งเช็คดูว่าเหรียญของผมอะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วประเด็นคือผมอะเคยกดผิดไปรอบหนึ่งด้วยนะ เอาเหรียญที่เปิดได้มานะครับ ไปกดแลกตัวละครที่แบบมีอยู่แล้วนะ อันนั้นเนี่ยผมโคตรเซ็งเลย คือระบบนี้มานะครับ มันเหมือนแบบเรามีกระเป๋าเหรียญเพิ่มเติมอะให้เราสามารถส่องดูได้เลยนะครับ ว่าเหรียญแพลตินัมเหรียญทองเหรียญเงิน เรามีอย่างละเท่าไหร่บ้างนะครับ ต่อมาปรับปรุงฟังก์ชันเข้าร่วมกลุ่มอัศวินนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละเลยครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกเพชรนะครับ ล็อกอินรายวัน ทั้งหมด ยี่สิบแปด วันนะครับ ได้เพชรรวม สองร้อย เม็ดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้อย่าลืมเข้ามาเช็คชื่อทุกวันด้วยนะเพื่อนๆ อ๋อ แล้วก็เช็คชื่อเนี่ยเขามีแยกเป็น สอง อันนะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็จะมีแจกตั๋วสุ่มตู้พิเศษนะครับ แล้วก็ต่อมาภารกิจสุดพิเศษครบรอบ สาม ปี เจ็ด บาท part ที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมภารกิจง่ายๆนะครับ ถ้าทำเสร็จจะได้ตั๋วสุ่ม Gacha ตู้ Fest รวม สิบ ใบนะครับ แล้วก็รางวัล final ได้เป็นสร้อยระดับ ยู อาร์ หนึ่ง ชิ้นนะ ต่อมากิจกรรมความเมตตาของเผ่านางฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เลือก buff พิเศษได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยเพื่อนๆ มันจะมี buff ที่ทำให้เราอ่ะเคลียร์สัตว์อสูรได้ง่ายขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตลอดเดือนนี้นะครับ ใครที่ของยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตีสัตว์อสูรค่อนข้างลำบากเนี่ย เดือนนี้ต้องขยันหน่อยเพื่อนๆ เพราะมันจะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะมากนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมการนำโชคเผ่านางฟ้า สาม ปี เจ็ด บาปนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ เราอ่ะต้องเปิดการ์ดให้ครบทุกใบอยู่แล้วนะครับ เพื่อรับของรางวัลทั้งหมดนะ ซึ่งการเปิดการ์ดแต่ละใบเนี่ยเราจะต้องใช้กุญแจพิเศษอันนี้นะครับ ที่จะสามารถหาได้จาก stage หลัก stage ฟรีหอคอยโซกาเลส สงครามบอสศึกทำลายล้าง สงครามบอสกิจกรรม สงครามบอสกลุ่มอัศวิน stage reverse ถ้ำฝึกตน แล้วก็กิจกรรมกวาดล้าง อาณาบริเวณลีโอเนสนะครับ และสำหรับใครที่รีบนะครับ ก็สามารถใช้เหรียญเงินมาแลกกุญแจเพิ่มเติมได้ด้วยวันละหนึ่งครั้งนะ ก็สำหรับของรางวัลจะเป็นตามนี้เลยเพื่อนๆ โอ้โห ผมบอกเลยของรางวัลโคตรเด็ดอะ <laughs> ของรางวัลอันนี้คือดีมากนะ และอันที่ไม่ควรพลาดนะครับ ก็จะเป็นแพ็กการ์ด artifact นะครับ ที่ stage หนึ่งกับ stage สี่นะ แล้วก็จะมี stage ที่ เจ็ด นะครับ ได้ costume ส่วนหัวของมาเอลด้วยนะ ต่อมาสงครามบอสกิจกรรม สามปีเจ็ดบาปอาบอและสูตรแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยสู้ได้วันละ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลจำนวนครั้งการเคลียร์ ก็อย่าลืมไปเคลียร์ให้ครบ ยี่สิบ รอบนะครับ เพื่อรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ ซึ่งจะมีแพ็กการ์ด artifact นะครับ กับ costume ของมาเอลอยู่ในนี้ด้วยนะ โอเค แล้วก็สูตรแลกเปลี่ยนกิจกรรมนะครับ แพ็กการ์ด artifact อีก สอง อันที่เหลือนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ตัวนำโชค Hawk นะครับ แล้วก็ costume ฮีโร่สูตรนะครับของโกเทอร์กับบันด้วยนะครับ และต่อมาเขาวงกตใต้ดินซีซั่นที่ สาม นะครับสำหรับระยะเวลานะครับจะอยู่ หนึ่ง เดือนพอดีเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สอง ใช่ไหมหลังปิดปรับปรุงไปจนถึง ยี่สิบแปด เดือน สาม ก่อนปิดปรับปรุงนะครับ วิธีเข้าร่วมนะครับก็จะอยู่ขวาล่างตรงนี้นะ และการเข้าแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้ สามสิบ stamina ในการเข้านะครับสำหรับรางวัลบรรลุเขาวงกตใต้ดินในรอบนี้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยเพื่อนๆ ถ้าเคลียร์ครบนะครับ ได้เพชรเพิ่มเติม สามสิบ เม็ดด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้อย่าลืมไปแลกกันนะครับ ที่สำคัญมันมีการ์ดมาด้วยนะรอบนี้ ส่วนร้านค้าซีซั่นเขาวงกตนะครับ ของรางวัลที่แลกเปลี่ยนได้เนี่ยก็จะตามนี้นะครับ ก็สำหรับรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจากเดิมอะที่เล่นถ้าเราเคลียร์จบแล้วคือจบเลยใช่ปะรอบนี้เนี่ยเราสามารถเล่นฟาร์มของเพื่อเอามาแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ซึ่งระบบนี้ถือว่าดีมากนะครับ <laughs> เพราะว่าเราเนี่ยได้เพชรเพิ่มเติมอีก สิบ เม็ดนะจากคอนเทนต์นี้นะครับ ส่วนรางวัลกล่องเขาวงกตนะครับไอ้กล่องนี้นะ ของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะสุ่ม หนึ่ง อย่างจากตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมา dungeon รางวัลใหญ่โซกาเลสครบ สาม ปีเจ็ดบาท part ที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย สู้ได้วันละ หนึ่ง ครั้งนะครับ การันตีของที่ drop นะครับ โดย part ที่ หนึ่ง กล่องมันการันตีเพชรวันละ หนึ่ง เม็ดด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ห้ามลืมตีเด็ดขาดนะครับ สอง อาทิตย์ก็อีก สิบสี่ เม็ดเลยนะ ต่อมากิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบพัฒนากับ King นะครับ ก็สำหรับของรางวัลที่แลกเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะ ใครที่สนใจอะไรนะครับ ก็ไปแลกกันได้นะ ซึ่งของที่ไม่ควรแลกที่สุดนะครับ ก็คือนี่เลยสร้อยคอ เอส อาร์ กับตาปลุกพลังครบเซตนะครับ ผมเตือนไว้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อย่าไปแลกนะครับ ส่วนของอื่นเนี่ย ถ้าขาดอะไรต้องการอะไรเนี่ย สามารถแลกได้เลยนะครับ ต่อมากิจกรรมบูธพัฒนาครบสามปีเจ็ดบาท part ที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมมันมีตลอดอยู่แล้วนะอันนี้ผมก็ข้ามเลยแล้วกัน กิจกรรมถุงนำโชคครบสามปีเจ็ดบาทนะครับก็ไอตัวถุงตัวถุงนำโชคเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยถ้าเราเปิดครบนะครับจะได้รับเพชรเพิ่มเติมสิบเม็ดนะ ซึ่งช่องทางการรับตั๋วนำโชคได้จากไหนบ้างนะครับสามอันแรกจะได้จากกิจกรรมส่วนอีกสามอันที่เหลือนะครับเพื่อนๆจะต้องเติมเงินซื้อเท่านั้นนะและต่อมา Hawk Pass กับกิจกรรมนะครับก็สำหรับ Hawk Pass รอบนี้นะครับของที่มาใหม่ในรอบนี้เนี่ยจะเป็น costume คิวแซกแล้วก็สำหรับ merlin ชุดหมูชุดนอนนะครับมันก็จะสิ้นสุดเวลาจำหน่ายด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสามนะหรือว่าเดือนหน้านะครับก็ใครที่เล็งๆไว้อยู่อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะสำหรับ ชุด costume ของ เอ็กซ์คานอ อ่าเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูก่อนอันนี้เลยครับ ชุดนักรักบี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนต้องถามแน่นอนว่าเอ้ยทำไมชุดนักรักบี้เอ็กซ์คานอไม่มานะครับเพราะทางฝั่งเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันมาแล้วนะครับกับ Hawk Pass อันล่าสุดใช่ไหมคือต้องบอกว่า Hawk Pass ของเราอ่ะมันตามหลังของญี่ปุ่นนะครับหนึ่ง patch เพื่อนๆพูดง่ายๆก็คือชุดของป๋าชุดรักบี้อันนี้เนี่ยมันก็จะมาเดือนหน้านะและต่อมากิจกรรมเพิ่มจำนวนครั้งรางวัลดูโฆษณาในเกมด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ผมไม่คิดว่ามันจะจัดเป็นกิจกรรมเลยนะครับสำหรับรูเล็ตหอคอยโซคาเลสเนี่ยจากเดิมนะครับดูได้สามครั้งจะเพิ่มเป็นห้าครั้งนะครับแล้วก็สุ่มฟรีจากเดิมได้วันละหนึ่งครั้งเพิ่มเป็นสองครั้งนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยใครขยันก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะเพราะว่ามันมีโอกาสได้เพชรเพิ่มเติมนะครับส่วนกิจกรรมต่อสู้ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็น rerun ผู้ขับกล่อมงูนะครับเหมือนเดิมเลยถ้าเพื่อนๆทำ achievement ครบทั้งหมดนะครับจะได้รับเพชรเพิ่มเติมสองเม็ดด้วยนะโอเคครับก็น่าจะหมดแล้วอ๋อแล้วก็สุดท้ายนะครับจะมีการปรับไอเทมแพ็กเกจเลือกสงครามสัตว์อสูรนะครับมันจะเพิ่มคริสตัลสีแดงเข้มที่ได้จากบอสนิทฮอกนะครับเพิ่มเติมให้เราเลือกได้นะตรงนี้นะครับ โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของ patch Update ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับก็สุดท้ายครับก่อนที่จะจากกันนี่เลยครับคะแนนล่าสุดของมาเอลเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับข้อมูลจากเว็บเกมวิทคะแนนเนี่ยได้สิบเต็มสิบครับ rank Triple S นะครับ <laughs> เกือบทุกโหมดเลยเพื่อนๆทุกโหมดเอาจริงผมให้ทุกโหมดเลยก็ได้นะสำหรับมาเอลตัวนี้นะครับแล้วก็คะแนนโหวตจากผู้เล่นนะครับได้สูงถึง เก้าจุดเจ็ด เต็มสิบ จากผลโหวตทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โหวตเลยครับ ก็สำหรับมาเอลตัวนี้นะครับความสามารถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับใครที่เล่นทีมเผ่านางฟ้าใครที่เติมเปิดอยู่แล้วนะครับมาเอลตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าควรเปิดเป็นอย่างยิ่งไม่ควรพลาดนะครับแต่สำหรับผู้เล่นคนไหนนะครับที่มีเพชรไม่เยอะแล้วก็ไม่สนใจทีมเผ่านางฟ้านะครับอยากจะเก็บเพชรไว้เปิดตู้ collabo นะครับเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขาประกาศมาแล้วว่าตู้ collabo ตู้ collab เนี่ยมันจะมาภายในครึ่งปีแรกแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็อาจจะ save เพชรไม่เปิดตู้มาเอลตู้นี้นะครับเพราะว่ามาเอลเนี่ยอนาคตเรายังสามารถเปิดหาได้ใช่ไหมแต่ว่าตู้ collab เนี่ยโอกาสที่มันจะ rerun กลับมาเนี่ยมันยากกว่าตู้ Fest แบบโคตรๆเลยนะพอถ้าเพื่อนๆลองดูแบบพวกเอ่อ เอ โอ ที นะครับหรือว่า Stranger Things เนี่ยน่าจะเป็น สอง ปีบวกแล้วนะ ยังไม่ rerun กลับมาเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับตู้มาเอลเนี่ยเดี๋ยวผมมาไลฟ์เปิดแน่นอนนะครับสำหรับเวลาที่ผมจะไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีผ่าน Facebook แล้วก็ YouTube ของช่องผมนะครับ และสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างกับมาเอลตัวใหม่นี้นะครับ จะเปิดหรือว่าไม่เปิดเนี่ยยังไงลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยแล้วกัน ผมก็อยากรู้นะครับว่าเพื่อนๆแต่ละคนคิดยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に。